ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีอ่ะเป็นไงอ่ะ
<laughs> เอ่อพบกับเทอดธิดาฟาร์มนะครับ วันนี้
วัวมาใหม่ครับ
มาใหม่อีก สามตัว
เอาลูกมา
นะครับ เป็นวัวแม่ สาวน้อยนะครับ
สาว เอาลูกเร็ว
สีแดงสองตัวแล้วก็ ขาวตัวหนึ่งนะครับ แม่ วัวสาวน้อยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ เชิญนะครับ รับชมได้ที่เทอดธิดาฟาร์มได้นะครับ สวยๆนะครับ ที่นี่มีแต่วัวคุณภาพนะครับ มาใหม่นะครับ อาจจะ ไม่คุ้นชินสถานที่ ดูหน่วยก้านนะครับ เป็นวัวสาวน้อยครับ
ไป ไปค่อยๆไป
เชิญนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อีกตัวเป็นสีขาวนะครับ วัวสาวน้อยนะครับ สีขาวสวยนะครับ ถ้าใครชอบสีขาว สีแดงก็เชิญได้นะครับ มีให้เลือกสรร กำลังจะไปกินหญ้ากินฟาง นะครับ
เข้าข้อไปเลย
เชิญชมกันในคลิปต่อไปได้ครับ สวัสดีครับ